วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบสี่นาที เพจด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้รับแจ้งจากนักท่องเที่ยวสาวชาวฝรั่งเศส อายุ ยี่สิบเก้า ปีว่าหลงป่าอยู่ที่เกาะอาดังบริเวณจุดชมวิว ในเขตอุทยานแห่งชาติตะรุเตา ตำรวจท่องเที่ยวได้ประสานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานตะรุเตา ทหาร แพทย์ โดยเฉพาะทางสมาคมผู้ประกอบการเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูล
อันนี้นะครับตรงกลางภาพนี้เป็นเป็นที่ที่เรา
ที่นักท่องเที่ยวพักอาศัยอยู่
ที่ที่พี่สิงห์เขาโรยตัวลงมานะครับ
เพื่อประสานและช่วยเหลือติดตามตัว
โรยตัวลงมา
จากการประสานงานจนทราบพิกัดของหญิงสาวชาวฝรั่งเศส
อันนี้ตรงกลางภาพนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวอยู่นะครับ
พบว่ายังปลอดภัยดีอยู่
ตอนนี้พี่สิงห์อยู่กับนักท่องเที่ยวไปทางจากจาก
โดยใช้โดรนของสมาคมผู้ประกอบการเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูล
จากนักท่องเที่ยวนี้ไปทางประมาณสิบนาฬิกานะครับประมาณ
แต่อยู่ในเส้นทางที่เป็นป่าทึบ สภาพเหมือนเหวลึกห่างจากจุดชมวิวผาชะโด
น่าจะไม่เกินสองเมตร ตอนนี้โดนต้นไม้อะไรบังอยู่
ทีมช่วยเหลือจากสมาคมผู้ประกอบการเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลจำนวนหนึ่งนาย
โรยยากครับ
ได้โรยตัวจากจุดที่สูงสุด ลึกลงมาประมาณ หนึ่งร้อย เมตร โดยมีเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายคอยประสานงานให้ความช่วยเหลือ ซึ่งปฏิบัติการโรยตัวหลังทราบพิกัดเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา โดยขณะนี้ถึงตัวนักท่องเที่ยวแล้วในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา ซึ่งการใช้ระยะเวลานานเนื่องจากมีต้นไม้ขวางตลอดเส้นทาง ทำให้การโรยตัวยากลำบาก ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการวางแผนต่อในการนำตัวกลับขึ้นมาเนื่องจากความมืด ทำให้การทำงานยากลำบาก
ก็ใกล้แล้วครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวสาวชาวฝรั่งเศสดังกล่าว ทราบว่าพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งบนเกาะหลีเป๊ะ โดยก่อนเกิดเหตุได้นั่งเรือโดยสารจากเกาะหลีเป๊ะมายังเกาะอาดังเพียงลำพัง จากนั้นได้เดินเท้าจากอาดังรีสอร์ทขึ้นเขาไป เพื่อจะไปยังจุดชมวิวผาชะโด โดยพบว่าไม่ได้เดินตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ตามที่ทางอุทยานจัดไว้ให้ ขณะนี้ต้องติดตามกันต่อว่าทีมช่วยเหลือจากสมาคมผู้ประกอบการเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการนำสาวชาวฝรั่งเศสกลับอย่างปลอดภัยได้อย่างไร แต่ที่แน่ๆ เธอไม่ได้อยู่เพียงลำพังแล้วในจุดที่พลัดหลง ส่องใต้นิวส์รายงาน
นี่ครับตรงกลางภาพนะครับ จะเห็นขาวๆจุดขาวๆเล็กๆนั่นนะครับคือพี่สิงห์กำลังโรยตัวลงมา